โอ้น้ำไหลขนาดเมื่อคืนนี่ฝนตกฝนตกหนักเลยแหละเมื่อคืนนี่ นี่หัวหน้าเพิ่นว่าสิพาไปหากบ หาไหลกบ
คุณหาย
ได้ยักโดนล่ะ
สอง
สองตัว
ไปแล้วตอนนี้
โอ้อยู่ผมบ่
อืม
มันเป็นการที่ดี ได้แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ยังยังยัง
เหตุ ครบละปลาได้
อันนี้มาหมดหมดอ่ะ
เออว่ะ
เครียดบ่
เออเขต
โอ้
ตัวน้อยมานี่ตัวนี้นะ
เออ
ปุ๊บแล้วเข้ามาอยู่ในนี่ แต่ต้องไปเป็นต้นยังไงบ้างกัน โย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  เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
คิดว่ามีปะ
ไม่ได้
นี่
ทีนี้นะผม
บ่
ผมแบบ
ห้องห้อง
มาห้องนี้ก็
แม่นแม่นเลยเด้นอกวะเนี่ย
เฮ้ยพี่เหรอวะโอ้ยตกใจหมด
นี่พวกกันนี่เอาไหม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำเลย เออ
ไอ้น้อง
ไอ้เด้อ
หมดละ
เร็ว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 
เดี๋ยวบ่
โอ้ หมาอะไรลง เจ้ากบตัวผู้ตัวแม่นะพ่อกบนี่กบปีนี่แหละ โอ้ได้แล้วป่ะนี่
หักแกงแล้วบ่
ทางแล้ว มาป้อนจะรถป่ะนี่ ผู้เลอเป็น คนนั้นอันนั้นแท้จากผู้เข้าเจอนะ ถ้าผู้เลอเป็นคนมานอกแท้จะเข้าเจอเรื่องการ ชีวิตดำรงชีวิตการทำมาหากินเพราะฉะนั้นกบต้องหักขาก่อนอย่างเราเสือคอง
มีหอยชามโน่อยู่มัน
ไปลุยต่อบัดนี้
มาอย่างลอกขึ้นเนาะ
ว่าไงไปเที่ยวกับปูคู่ดิ
ผู้ชาน
เออ มีรุดเป็นนั้นแหละ
ครับเอาขึ้นไปเจอสินค้านี่ ไป ใช่ปะ
รอรอรอบุงกันเนาะ
เออ มันมันบอกว่าครับปลาพูดพูดจะมาโง่ขึ้นโอ้ได้
ฟัน
เลิกได้นำนี่ได้ โอ้มันเป็น มันเป็นอันนี้สอดไล่สอดฝั่งนี้เลย
ฮะฮะฮะเยอะมาเลย
กบกบกบนี่ไงกบกบ
นั่น
กบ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  กบกบ ครบเลย
ใส่น้ำมันเนาะมันไหวอยู่ว่ะ
เห็นปะ
เฮ้ยกันจัง
เห็นปะ ได้ปะ
ใส่เลย
อะไรเอาไปได้ อะไร
เฮ้ย ขีดบนกบกบเนาะโอ้
กบน้อย
ก้มหน่อยก้มหน่อย
โอ้คนกับผ่านเนาะคนกับเนาะ
ก้มอยู่
เอาไปทำโตเลยถึงเก็บ มีไหมมันคือกอย
ไป
เอาเลย
นี่คือก่อน
อ๋อ คือกอยก็มีเนาะ
หมด
ว้าวอันนี้ เพื่อเอาไงเอาได้ใช่
เดี๋ยวรู้นะหอย
เออ
เอ๊ะเอามาคนอื่น
สวยงาม
เฮ้ยว่ะ
ล้างก่อนไหม
ไปไปไป ไป
ห้องมันยังเนี่ยฮะ
เร็ว
มันเรื่อง
เอ
เออ้
ยมันเหลืองมันเหลืองทุกคนนะ คนเห็นแต่เขาขายคนมีหูจักว่าเขาเอามาง่ายป่านนี้ คือมันเอาง่ายนี่คือฝนตกเชื่อดินนะ
อืม
นะ เป็นพ่อเดียวคุบอีเป็นมีพ่อฮอดห้าบาท ไปดึงขึ้นมา โอ้ แน่ห้ามมาทีเนาะ
อืม
เฮ้ย
มาหากบจะได้ทั้งมันไปเพิ่ม
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อีก
เป็นหุ่นแบบนี้ เป็นหุ่น
อืม
ในกบเราโหนมาเลย
ครบกับพ่อกินแล้วเนาะได้ ที่เอาอีกมาฉัน มากันในผ่านหายห้องเนาะ
ปิดตัวนี้ก่อน หันหันนะ
หืม บ่ได้นี่มันนะ
นี่ดึงตัวนี้มาก่อน
ดึงบ่ ดึงตัวได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิกดึงนี้ก่อน
เออดึงยางเอาก่อน เออว่ะ
เออมียามันอีกบ่
อันนี้ปู่ยามัน
เอ
คือคือปีกายเนี่ยมันเกิดตัวนี้
อ อ่า
พอปีนี้ปุ๊บตัวไม้มันขึ้นมาแทนตัวนี้ก็คือว่าสลายไปในตัวคือเออมันยามันนะ
ดึงดึง ดึง
ที่จริงมันก็คือปีกายนี่นะ บ่
ดึงเนาะ
อ๋อ
ขุดมาก่อนนะ
หืม
เนาะขุดมาก่อนเนาะ
หักแล้ว
คุณอีกคืออีกมันลึกเลยนะ คือตัวนี้จะลึกอยู่ประมาณสัก ห้าหกสิบเซนนะตัวนี้นะ
ขุดจุ่มคุ้งน้ำบ่อขุดวะ
แต่ว่าคุดคุดย่ำนี่นี่ ต้อง
โอ้เลิกขนาดเครื่องดำเสียมเลย
คือคุดคุดเนี่ยคุดต้องคุดย่ำนี่แหละมันจึงได้
นะดึงลงไป
คุดดูชี้นะฮะจะมีได้มันก็มีออดได้ อ้าว
อืม
ฮะ
โอ้โห อืม
อย่างนั้นพอในแต่ละเธอนี่ เวลาคุดลงปุ๊บแล้วเอาออกมาปุ๊บแล้วก็ต้องถมขึ้นคือเก่าเพราะว่าเฮ้ยมันเกิดปีหน้านะ
อ๋อเนาะเนาะ
อันนี้คือเพลงพ่อที่จะกินตอนเทงๆแล้ว
เออต้นหนุนไง ปลา ขุดเลย ขุดเลย
พอแล้ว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 
พอแล้วได้เลย
พอแล้วมันหลายแล้ว มันหนกันได้เนาะ
อืมมันเลยมันโหน
เดี๋ยวมื้อหน้าเอาใหม่
เออบ่ไม่ไม่หนมันเรื่องนี้แตกต่างกันแล้ว
เบิ่งใบมันดีกว่า ใบมันโหนนี่
เออมันมันหนนี่เนาะ
เอออันนี้
มีมันบ่คือกอย
บ่
กอยเป็นน้ำเนาะ
อืม
อ๋อ อะไรมันมันมันเม็ดนั้นนี่ใช่
เป็นเหลือง
ไม่เลิกนี่เนาะแล้วเป็นวันนี้
อ้าวต่างกันนะเด้
โอ้ทุกคนหูจักเด้อ
โอ้ใบมัน
ไปเจอในป้าแล้วพุดมากิโลนึ่งกินนะ
อ๋อมันก็ตัวอันนี้
อืมขวาเฮีย
อืม เรียนตลอดนะหัวหน้าเพิ่นเนี่ย
อืม ดิดได้ปะ
ที่ได้คน
หึ ตัวนี้กินได้เนาะ
นี่คือได้
บัดนี้นะเอาหม้อเลยให้มันเรากิน
ต้มก็ได้
นี่ทุกคน ต้มก็ได้เนาะ
อืม
ต้มแล้วลักษณะมันกินแล้วเป็นอะไร ยำกรอบกรอบบ่นั่นเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ฟุ้งก่อน
ใหญ่คักเลย อันนี้ฮะมัน
คืออย่างที่ว่าไปว่า
มัน
คนโบราณในสมัยก่อนเนี่ย เขายังมีของกิน เป็นอย่างเขายังอยู่ได้คือพวกที่ลงป่าเนี่ยถ้าจะฮู้หรือศึกษา เรื่องการกินได้นี่คือเจ้ารอดตายน้ำของพวกนี้แหละ
นี่ก็ได้เดินทางมาถึงที่พักหรือว่าเถียงนา เป็นบ่อนพักเซา
ลองถ่ายมา โอ้มาพี่ สัญญาณบ่บ่มีนะ
นี่มันมีแห้ง
อืม
อ๋อแล้วแต่โต๊ะอ่ะจับก่อน
มันจะ
เชื่อไปนั่นนี่
ตามหอมเลย
ยังกระเทียมเทียบกระเทียม
เนี่ยกระเทียมมันมี
มี
มีเสื้อซอยก็ได้ ยังก็ได้ เสื้อมดก็มีจัก อันที่เทาะเสื้อหม้อนี่แม่นไปเลยเลยลืมเสื้อเป็นโน่ <laughs>
พอดีหม้อนึงพอดี
โมนึงพอดี
นี่ตัวจะมี
บ่ตัวเคยเสื้อบ่มีเสื้อเหรอ
เชื่อเชื่อ
อ๋อพอดีโมเก่งนี่เนาะพี่ลึกดีเนาะ อืม
สนามสเต
เอาบ่งมาดู เบิ่ง